Random ให้ไพ่เล่าเรื่องความรักของคุณในเดือนพฤษภาคมนี้ของคนโสดนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์ทรายอีกแล้วนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดไพ่นะคะ เช็คดวงคนโสดในเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็น random แล้วก็เป็น timeless นะ ถ้ามีพลังงานตรงกันเรื่องราวอาจจะเป็นของคุณก็ได้นะคะ หรือนะคะ ถ้าไม่เกิดขึ้นกับใครนะคะ ก็เหมือนกับฟังนิทานเรื่องหนึ่งไปแล้วกันนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ เล่าเรื่องอาจจะเป็นเรื่องอะไรก็ได้นะ ที่จะเกิดขึ้นกับ คุณคนโสดทั้งหลาย The Chariot ค่ะ ดูพลังงานของคุณก่อนแล้วกัน พลังงานของคุณมันเหมือนแบบมันมีการเดินทางนะ มันมีการเดินทางไม่ค่อยหยุดนิ่งเท่าไหร่นะคะ เจ็ดเหรียญ มันมีความเดินทาง มันมีความคาดหวังนะคะ คาดหวังแต่ว่ายังไม่ได้เต็มที่อ่ะ เจ้าชายถือไม้เท้า มันมีความคาดหวังตั้งจุดหมายเอาไว้เนาะ ดูแล้วอะ พระราชาถือไม้เท้า ถ้าอาจารย์เปิดมา4ใบแบบนี้นะ อาจารย์มองว่า เหมือนกับว่าคนโสดเนี่ยอาจจะโสดแบบ มีคนคุยแล้วก็ยังไม่ได้ระบุสถานะหรือความสัมพันธ์ก็ได้นะกำลังคุยอ่ะ มันเหมือนอาจจะเป็นความสัมพันธ์หรือการคุยระยะไกลนะคะ แล้วเหมือนตัวเราเนี่ยอาจจะมีความคาดหวังหรือว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาอาจจะ มีการให้ความหวัง มีการให้ความหวัง ในเรื่องของอนาคตก็ได้นะ พระราชินีถือถ้วย มันมีการคิดไปไกล สี่เหรียญค่ะ มันมีการคิดไปไกล 10ถ้วย จริงๆนะ มันมีความหึงความห่วงด้วยนะ ทั้งที่อาจจะยังไม่ได้ระบุสถานะหรือความสัมพันธ์เลยก็ได้นะคะ สี่เหรียญสี่ถ้วย เจ็ดถ้วย หนึ่งไม้เท้าค่ะ อัศวินถือดาบ The Emperor ถ้าเกิดว่าเป็นคนโสดสนิทเลยนะคะ อาจจะ เหมือนกับว่า มีคนที่อยู่ทางไกลหรือแดนไกลก็ได้นะกำลังจะเดินทางมาหาคุณนะคะ แล้วก็อาจจะมีการแบบมาให้ความหวังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์เป็นต่างชาติด้วยนะสำหรับคนที่โสดสนิทนะ แต่ว่าในความสัมพันธ์ที่จะเข้ามาเนี่ยมันไม่ได้มีแค่คนเดียวนะคะต้องดูดีๆด้วย มันเหมือนแบบมีตัวเลือกมันเหมือนแบบ ถ้าเข้ามาคือเป็นความสัมพันธ์ที่มันยังไม่ค่อยโอเค มันยังไม่ใช่จุดที่ เรารู้สึก 100% หรือสมบูรณ์แบบที่สุดนะคะ มันเหมือนแบบเข้ามาจุดไฟอ่ะ จุดไฟให้เราจุดไฟความรู้สึกให้เรา แต่จะไปต่อ แบบก้าวที่1 2 3อีกหรือเปล่าเนี่ยต้องรอดูนะคะสำหรับคนที่ เป็นคนโสดสนิทเลยเนาะ ส่วนคนที่กำลังคุยๆนะจารย์มองว่า มันก็นั่นแหละมันมีความสัมพันธ์มากกว่า1คน2คนอยู่แล้วนะคะ7ถ้วยขึ้นมานะคะแล้ว มันเหมือนบางทีอ่ะคนที่เราคุยอ่ะเขาเหมือนมักจะให้ความหวังหรือพูดความหวังที่จะ ก้าวไปก้าวข้ามสเต็ปของคนคุยหรือการพัฒนาขึ้นนะคะอันนี้อาจารย์ขอพูดเลยว่าเหมือนให้ความหวังนะคะแล้วก็เขาพูดดีด้วยพูดเก่งด้วยนะคะแต่เราก็ยังรู้สึกตังหงิดตังหงิดใจนะเมื่อไหร่ล่ะเมื่อไหร่มันจะเปิดสักทีนะคะ7ดาบเนี่ยจริงๆเขาซ่อน มันมีการซ่อนอ่ะมันมีการแอบซ่อนอ่ะ มันมีการแอบซ่อนมันมีการแบ่งใจนะสำหรับคนที่คุยนะคะ คุณอาจจะรู้เรื่องนี้อยู่แล้วก็ได้นะอาจจะไม่ใช่การซ่อนด้วยคุณอาจจะรู้เรื่องนี้เป็นข้อตกลงระหว่างคุณกับเขาอยู่แล้วก็ได้นะว่าคุยแล้วก็ เหมือนเรายังไม่ได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของกันเราสามารถคุยกับคนอื่นได้เรื่อยๆอะไรประมาณนี้นะคะจนกว่าที่จะตกลงกัน เนี่ยเขาอาจจะชอบพูดคำว่ารักหรือว่ามี พูดให้เราหลงเสน่ห์เขานะเติมคำว่ารักความหวานลงไปแต่จริงๆอ่ะมัน มันไม่ใช่ Temperance มันไม่ใช่ มันยังรู้สึกว่า เขาก็ยังรู้สึกว่าไม่ใช่สำหรับคุณ คุณก็ยังรู้สึกว่าไม่ใช่สำหรับเขานะ The Death ค่ะ มองว่ายังไม่ใช่ เดี๋ยวความสัมพันธ์การดิวมันก็จะจบนะคะ มันก็จะจบลง ส่วนคนที่โสดสนิทนะ ก็ให้ระวังไว้ด้วยว่าคนที่จะเข้ามาดิวกับคุณในอนาคตนะคะ ในเดือนพฤษภาเนี้ย ถ้ามีเข้ามาเนี่ย ก็อาจจะเป็นคนที่มีตัวเลือกเยอะ หรือคุณอาจจะมีตัวเลือกเยอะก็ได้นะ พลังงานอาจจะสลับตัวตนของคุณกับเขาก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นพลังงานที่ไพ่อยากจะบอกสำหรับคนโสดในเดือนพฤษภาคม 2566 นี้นะคะ อาจารย์ก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยสำหรับคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆให้กันอาจารย์ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆมากๆเลยค่ะ